สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาว YouTube นะครับที่ นะครับกำลังติดตามนะครับ เอ่อพ่อลูกสองบ้านดอนแล้วก็ ผู้ที่ เบิ่งเป็นครั้งแรกนะครับผม มื้อนี้ก็มาไถนานะครับ มาไถนาก็เลยมาดึงนะครับรถให้พ่อใหญ่นะครับผม สิจมนะครับผม ดึงบ่ขึ้นครับ ก็เลยจมน้ำกันนะครับทั้งสองนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง นะครับ เอารถ อีกคันนะครับ ไปเอิ้นรถอีกคันนะครับ มาดึงซอยกันนะครับผม นะครับ ดินก็ เป็นดิน ทรายนะครับ ดินทรายนะครับ แก่นๆนะครับ แต่ว่า อ่าลองดึงมึงแล้วนะครับ แล้วก็ปลดออกนะครับ แล้วก็สิว่าสิพุ่งขึ้นนะครับ พี่น้อง ดินขาดลงเลยนะครับ พี่น้อง ก็เลยอยู่สภาพนี้นะครับ ผม เอามือนี้ก็มาชมน้ำกันนะครับ ว่าวิธีการเอาขึ้นนะครับ รถสองคันนี้นะครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ กับ L สามสี่ศูนย์แปด นะครับของพ่อลูกสองนะครับ เอ่อคันใดนะครับ สิขึ้นนะครับ ก็ว่าสิเอาคันนี้นะพี่น้องขึ้นก่อนนะครับ ผม เอาคันของพ่อลูกสองขึ้นก่อนแล้วก็สิพ่วงสองเลยนะครับ แล้วก็ดึงเอาคันนี้ขึ้นนะครับ ผม อ่ามาติดตามชมเลยนะครับ ว่าสิเอาขึ้นจังไดนะครับ มีทางเดียวก็คือดึงนั่นแหละครับ พี่น้องนะครับ ดึงขึ้นเอานะครับ ผม งานนี้แพ็คคูครับผม นะครับ แพ็คคูเลยนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวรถคันอ่าอีกคันหนึ่งมากะจังสีไทยให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ผม ช่วงนี้ก็รอรถไปซะก่อนนะครับ เขาก็บ่ทันได้กินแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับ อ่ามาดึงให้เพิ่นก็เลยติดก่อนนะครับ ขออนุญาตไทยเลยหัวหน้า
เออเอาโลด เรื่องเรียนจังไหนเลยไอ้เว้ย
เอาเลยนะ
ติดเรื่องปรับเนี่ย
<laughs> คันหนึ่งขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับผู้ดึงขึ้นหัวหน้าบอยนะครับ เอาสี่สิบขึ้นนะครับว่าเอิ้นมาสองคันนะครับผม ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับไทยได้นะครับ
ใจเกินร้อย
เอาแล้วนะครับพี่น้อง คันนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ค่าขับรถนะครับพี่น้อง เอาคันนี้ครับ โอ้สายบูครับมาแล้ว <laughs> แน่นอนครับ
เดี๋ยวมันตัวนี้มันเรื่องเขา
ของแท้ เอายาถือ ก็มามาหลาย บ่ไป
โอ้ยาคนยิงเนี่ย เอามือเรามือเราสองคนยิง
น้องเอาอีแตกใส่ที่ละ บาดนี้วะมันขึ้นแกนกินเนี่ยแท้วะ
เอา
เอาเลยนะครับ เริ่มแล้วนะครับต่อยาวเลยนะครับยืนไก่ สลิงหลุด สลิงหลุดสลิงหลุด
เอากุญแจเรียนกุญแจเรียนพ่อกุญแจเรียนไปเรา บอกกุญแจเรียนนี้สูงไหม
ว่าสิใส่หนาวท่าน
หนาเลย ขอหนา ขอผ่านรถ โอ้ตัวตัวนั่นมา
เอา
จะเฝ้าร้อย
เอาสามสิบสี่สิบเก้าดึงสี่สิบครับพี่น้อง ไป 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 เอาขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณเพิ่นได้หลาย นะครับ มาซอยกันนะครับ
แล้วพ่อมาใกล้มัน
ลูกสองมาซอยแล้วก็ติดน้ำกันนะครับก็เลยไปเอิ่นนะครับเพิ่นมาซอยนะครับ ได้การเลย
กับเป็นไอ้ที่ปล่อยเอา จังได้
ไม่กล้าไถ
จังที่ละสันได้เขาของรักษาน้ำแล้ว
แน่นอนแน่นอน
ทีมงาน โอ้หน้านี่เดี๋ยวเขาของรักษาน้ำเรา
ขึ้นเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับกับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับรถติดนะครับรถพอลูกสองกับบ่ได้ถ่ายนะครับ
แม่น
อ่าบ่มีผู้ถ่ายจับกล้องให้นะครับก็เลย
วันต่อ
มาถ่ายคันสี่สิบนะครับผม
บ่เขามาใกล้ดอก
นะครับกับทีมงานเพิ่นมา ดึงให้นะครับ
เอาพอมัน
เส้นที่บ่ได้ใส่อยู่ใส่ละหัน
นะครับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับระวังเด้อพี่น้องผู้ใดนะครับไถนานะครับ นะครับ ติดดูนะครับผม ปีนี้พอลูกสองกับสี่เทื่อแล้วนะครับผม
ลูกจานที่ลงมา
สี่เทื่อแล้วนะครับ
บริหารให้ว่างั้น
ครับก็ขอลาพี่น้องนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับพามาเบิ่งนะครับรถติด นะครับ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับผม ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง
ตกเสียที
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเดี๋ยวมีอหยังตื่นเต้นหรือมีสาระกะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อลูกสองบ้านดอน
น้องเสีย
เด้อครับผม
แถวนี่
คลิปนี้ เพิ่นกสิกลับแล้วครับ ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆคลิปนี้ก็ขอลาเพียงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ
แถวตะวันแถวนั้นหรอก